ไปแลคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะได้ประชุมสรุปพร้อมรับรองผลการเลือกตั้งนายกอบจและก็สอบจแรกวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ แรกตะวานี้ที่ห้องประชุมชั้น3องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสุคนนูภักดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายพลัดนินนวรัตน์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายชัชนัยโนตะยอดในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีทางแมทนี้แหละค่ะได้รวมกันประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อจะมาสรุปและก็รับรองผลการเลือกตั้งนายกอบจและก็สอบจที่เลือกไปเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับด้านผอ.กกต.แกก็บอกว่าภาพรวมการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับหลังจากเปิดหน่วยเลือกตั้ง8โมงถึงปิดหน่วยเลือกตั้งนะครับเวลา5โมงเย็นเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 829,197 คน นะครับมาใช้สิทธิ์นะครับ551,791 คนคนที่เอสเนี่ยก็น่าเป็นน้องยิงอ้อมนะครับ นะครับก็คิดเป็นร้อยละ 66.5% ของผู้มาใช้สิทธิ์นะครับส่วนในเรื่องบัตรเสียและก็บัตรสีเหลือนะครับก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายกำหนดไว้นะครับสำหรับเรื่องการร้องเรียนขณะนี้ยังไม่มีใครร้องเรียนนะส่วนนี้ร้องแต่ในออนไลน์นะครับน้องยอมแต่ไม่มีใครแสดงต้นเงินเข้ามาที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลการแนนเรื่องของเรื่องอื่นๆนะครับที่ประชุมพิจารณาและการรับรองผลการเลือกตั้งในครั้งนี้แล้วก็จะรายงานต่อสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งกันต่อไปนะครับนะเอาเดี๋ยวท่านก็จะมาคุยกับเราในเรื่องนี้กันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนกกต.
เมื่อได้รับผลจาก กรรมการประจำหน่วยทั้งหมดนะครับซึ่งอำเภอมาส่งตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยก็ให้รวบรวมนะครับแล้วก็จัดทำประกาศ ผลการเลือกตั้งผลการนับคะแนนนะครับ โดยตามแบบสทปท58นะครับก็ เรียงตามลำดับของผู้ได้ลำดับ1นะครับ 1 2 3 ลงไป นะครับซึ่งก็ได้นำเสนอที่ประชุม นะครับแล้วก็ดูถึง การมาใช้สิทธิ์นะครับเรื่องบัตรเสียนะครับแล้วก็เรื่องของ บัตรที่เหลือว่ามีจำนวนยังไงนั้นลงตัวไหมนะครับต้องเป็นไปตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับก็เป็นหลักเกณฑ์อยู่ซึ่งในที่ประชุมก็ได้พิจารณาแล้วก็ได้รับรองนะครับผลการเลือกตั้งให้รายงานสำนักงานกกต.นะครับเพื่อที่จะเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลการเลือกตั้งต่อไปนะภายใน 30 วันนะครับถ้าไม่มีเรื่องร้องเรียนถ้ามีเรื่องร้องเรียนก็ต้องภายใน60 วันครับในเรื่องแม้แต่เรื่องของผลคะแนนเรื่องอะไรต่างๆก็ไม่มีใครได้มาคัดค้าน ว่าคะแนนหน่วยนั้นผิดหน่วยนี้ผิดนะครับ